นายอติวิชญ์ คงทิมครับ วันนี้จะมาต่อ ควบคุม หลายตำแหน่งแบบขนานครับ ลมจาก regulator ครับ มาที่จุดปล่อยลม พี สี่ ครับ มาที่ข้อต่อร่วม แล้วก็จากจุดต่อร่วมไป P ของวาล์วสามสองครับ แล้วก็ จากจุดต่อร่วม มาที่จุดต่อร่วมอีกตัวนึงครับ แล้วก็ จากจุดต่อร่วมเข้า P ของวาล์วสามสองครับ แล้วก็ จุดต่อร่วมเข้า P ของวาล์วห้าสองครับ แล้วก็ A ของวาล์วสามสองครับ มาเข้าที่ X แล้วก็ จุด A ของวาล์วสามสองครับ มาเข้าที่ Y แล้วก็ A มาที่ Z ของวาล์วห้าสองครับ
มันสอบนู้นเหรอ
แล้วก็ อาร์ หนึ่งครับ มาที่ กระบอกสูบครับ
เออบอกก่อนเนี่ย
ครับ